สวัสดีค่ะ วันนี้ไอจะมาสอนทุกคนทำรวมลิงก์แม่ค้าออนไลน์นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราเข้าไปที่ App Store และโหลดแอปนี้มาค่ะ Link in Bio นะคะ พอเข้าแอปแล้วให้เรากดไปที่ Template นะคะ เลือกอันที่มีคำว่าฟรีอยู่บนหัวแบบนี้นะคะ ให้กดสร้างค่ะ พอเลือกเทมเพลตที่ต้องการเสร็จแล้วนะคะ ให้กดคำว่าปรับแต่งเลยค่ะ แล้วเราก็มาเริ่มปรับแต่งกันตามใจชอบเลยนะคะ โดยลบรูปภาพเก่าแล้วเอารูปภาพใหม่ของเราที่เราต้องการจะใส่ไปนะคะ และตั้งชื่อหัวข้อนะคะ ชื่อร้านหรือเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดที่อันแรกเลยนะคะ Online Store ค่ะ ให้เราคลิกไปที่คำว่า Online Store เลยนะคะ และเปลี่ยนจากคำว่า Online Store นะคะ เป็น Line Official ของเรานะคะ หลังจากนั้นให้เราไป Copy ลิงก์ Line Official ของเราเอามาวาง และให้เลือกไอคอนหรือว่าโลโก้ของเทมเพลตนั้นๆนะคะทำแบบนี้ไปทุกๆแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะใส่เลยค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ และให้เรากดส่งออก ก็จะเด้งเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ให้เรากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยนะคะ พอคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเข้า Google Chrome และพิมพ์คำว่าย่อลิงก์ให้เลือกหัวข้อที่ 2 ค่ะ แล้วให้เรากดวางลิงก์ที่เรา Copy มาเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วเขาจะมาย่อลิงก์ให้เราเป็นตรงนี้ค่ะ มันก็จะเป็นลิงก์ที่สั้นลงนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเห็นไหมคะ มันจะเหลือแค่นี้เองนะคะ มาลองดูกันนะคะ นี่เลยค่ะ จะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าทำไม่ได้คอมเมนต์ไว้เลยค่ะ